สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่เป็นหนึ่งในตัวละครสุดอวยของใครหลายๆคน และผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะผม ก็คือตัวของ Shadow Monarch หรือว่าตัวซงจินอูนั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครได้เห็นชื่อคลิปก็คงจะรู้แล้วเนาะว่าทำไมตัวซงจินอูถึงเป็นจักรพรรดิที่ตกกระป๋องนะครับผม ด้วยความที่หนึ่งมันก็เป็นตัวเก่านั่นแหละ แล้วก็สองความขัดแย้งอะไรต่างๆ ในตัวของมันเองนั่นแหละฮะ ซึ่งจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะไปอธิบายในเกมกันอีกทีนะครับผม โอเค มาดูกันที่อย่างแรกเลยนะครับผม skill ติดตัวของซงจินอูเนาะ skill Hunter นะครับ skill Hunter ก็คือเมื่อตัวเองทำการจัดการศัตรูได้จะได้รับ EXP นะครับผม แล้วก็ทุกๆ 5.00 EXP เนี่ยจะได้บวก 1% base damage ก็คือพลังโจมตีพื้นฐานนะครับ ประมาณนี้ <coughs> นี่คือ skill Hunter นะครับผม เราก็มี skill กดที่ชื่อว่าอะไรนะครับ อะไรก็คือจะทำการ summon คือ summon นั่นแหละ monster ออกมานะครับผม โดยที่จะมีเลือดอยู่ที่ base พลังโจมตีของโซจินอูนะครับผม คูณ 200%ก็คือเอา base พลังโจมตีของโซจินอูอ่ะคูณ 200%แล้วจะได้เป็นเลือดของมอนที่มัน summon ออกมานะครับผม ทุกๆ 16.5 วินาทีนะ แล้วทำไมมันถึงได้เป็นจักรพรรดิตกกระป๋อง เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าครับผม เดี๋ยวผมจะเอาตัวเปรียบเทียบไปอย่างกับตัว <coughs> meta ปัจจุบันในเรื่อง summon เนาะ ผมจะให้เป็นตัวของเกโทแล้วกัน มันชื่อว่าอะไรนะเกโทนี่ผมอ่ะนะอันนี้เราจะตัดเรื่องตัวเก่าตัวใหม่อะไรออกไปก่อนนะ เราจะวัดกันแค่ตัวของเรื่อง summon เลยนะครับผมอ่ะนี่นะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวในตัวของ Event State นะครับผม แล้วก็ไปตัดเข้าเกมเลยดีกว่าครับผม โอเค มา ตอนนี้เราอยู่กันในเกมเรียบร้อยนะครับ อ่ะ อย่างแรกนะครับผมโซจินอูค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ 1,700 นะครับผม แล้วก็เริ่มมาเป็นตี Full AOE นะ แต่ว่าไม่ตี Air นะครับ ก็คือเป็น ground เฉยๆนะครับผม damage อยู่ที่ 15,000 ระยะ 66 แล้วก็ cooldown การโจมตี 5.4 วิ ระยะการโจมตีค่อนข้างสั้นนะครับผม แล้วก็ cooldown การโจมตีก็ปกตินะฮะ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูการทำงานของ passive Hunter นะ นี่ครับผม ปึ๊บ นี่นะครับ พอจากการปุ๊บ โอเคไหมครับผม มันจะได้ 61 เห็นไหม 61 เนี่ย มันก็ยังไม่ได้นะ เมื่อกี้เซลเมื่อกี้น่าจะประมาณ 5,000 ปะตอนนี้ 15.46 นะครับ เดี๋ยวผมปรับ speed ให้เป็นสัก 10 แล้วกันอะปื๊ดปึ๊บ เห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวผมจะลอง summon มารัวๆนะครับผม เพื่อให้มันแบบเก็บไปถึง 5,000 เนาะ หรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจว่า 5,000 เลยไม่ถึง 5,000 500ปะนี่ไงผม อ่ะ นี่ พอปึ๊บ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 เดี๋ยวพอถึงสัก 2,000 สิ 2,000 จะเพิ่มไหม นี่ไง 1.51 ประมาณ 200-300 เองแล้วมัน 5.0 EXP นี่คือเท่าไหร่วะ เอาไปว่า ช่างมันละกันประมาณนี้1,1.89อ๋อมันนับเป็นแบบ amount นะผมมันไม่ได้ตัวละ1 XP นะอย่างเงี้ยโอเคนี่ผมประมาณ500นะต่อ1 base เปอร์เซ็นต์ damage นะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูกันอัพขั้นที่3นะครับผมอัปเกรด4ก็คือกลายเป็นตีCircle AOE นะครับผมระยะอยู่ที่80 cooldown โจมตี 5.4 วิเท่าเดิมแล้วก็ damage อันนี้เมื่อกี้ผม ไปโจมตีแล้วเดี๋ยวผมขอเอาใหม่แล้วกันนี่นะผม อ่ะ นี่นะผม damage กลายเป็น 80,000 นะครับระยะการโจมตี 80 แล้วก็ cooldown โจมตีอยู่ที่ 5.4 วินาทีนะต่อไปไปดูกันที่อัปเกรดนะครับผมทุกคนสังเกตค่าอัปเกรดนะ 8,000 ใช่ไหมอัปเกรด5ไป6ก็ 8,000 แล้วก็6ไป7เนี่ยยัง 10,000 อยู่นะครับผม จะกลายเป็นตีลายนะครับผมแต่ว่าเป็นตีลายที่ระยะแค่94 เอ้ย95 นะ cooldown การโจมตีอยู่เท่าเดิมแล้วก็ผม 5.4 วิแล้วก็ damage กลายเป็น 202,000 นะครับผม ทีนี้ อัปเกรดใช้ 10,000 นะครับอันนี้ก็ 12,000 นะทีนี้จะ9ไป10เนี่ยใช้ 14,000 นะครับผมกลายเป็น Circle นะครับวงก็พอดีใหญ่อยู่เรียกว่าใหญ่แล้วกัน damage กลายเป็น 404,000 นะครับผมระยะ 110 แล้วก็ cooldown การโจมตีเพิ่มขึ้นมาเป็น 7.2 วินะครับ ทีนี้ก็ลอง เอาละผมทุกคนสังเกตนะตั้งแต่อัปเกรด10ไปดูนะค่าอัปเกรดมันกลายเป็น 100,000 แล้วครับผม 100,000 แล้วก็ 170,000 ถึงจะได้ร่าง summon ออกมาครบนะครับ นะนี่ครับผมพอเราอัปเกรดเต็มเนี่ยจะมี skill กดขึ้นมาผมเป็น skill อะไรแล้วก็ damage กลายเป็น 1,300,000 นะครับผมแล้วก็ระยะการโจมตีอยู่ที่119 cooldown การโจมตีอยู่ที่ 7.2 วิแต่ว่ามันไม่ได้ตี full AOE นะครับ อันเนี้ย ทุกคนสังเกตดูนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกหนึ่งรอบแต่ว่าก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมขอขายมันทิ้งแล้วก็ อัปเกรดใหม่อีกหนึ่งทีนะครับ ตอนที่เราจะอัปเกรดขึ้นไปอัปเกรด10เนี่ย มันจะทำการ อัญเชิญ summon นะครับผมถ้าเกิดเราอัปเกรด10ไป11นะปุ๊บเห็นไหมมันจะอัญเชิญลูกน้องของมันออกมาครับผมแล้วก็กลายเป็นตี Circle AOE นะครับแบบนี้ นี่นะครับผมแล้วก็จะอัญเชิญลูกน้องออกมาทั้งหมด3ตัวก็คือจะมี4สิขออภัยผมมี4ตัวแล้วก็จะมี Augment ที่เป็นตัว Truck ปะ Truck ชื่อมันชื่อ Truck นะครับผมที่จะเป็นตัวละคร มี passive นะครับผมก็คือ Flame 2นะครับ damage อยู่ที่ 903,000 ระยะ 80 แล้วก็ cooldown โจมตี 5.4 วินะครับแล้วก็มีตัวของ Ant General หรือว่าเบรุเนาะ damage อยู่ที่ 750,000 นะครับผม ระยะการโจมตี 80 แล้วก็ cooldown โจมตีอยู่ที่ 5.4 วิ แล้วก็ Guardian Knight หรือว่า E-Grid นะครับ damage อยู่ที่ 750,000 เหมือนกันระยะ 80 แล้วก็ cooldown การโจมตี 5.4 วิแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมว่าน่าเป็นไคเซลแหละ Dragon Shadow นะครับ damage อยู่ที่ 1,200,000 ระยะการโจมตี 80 แล้วก็ cooldown การโจมตีอยู่ที่ 6.3 มี passive Flame 2 เหมือนกันนะครับผม แล้วทีเนี้ยพอเราเอาคนสุดท้ายเป็น 170,000 ใช่ไหมของโซจินอูปุ๊บ damage กลายเป็น 1,300,000 การโจมตีกลายเป็นลาย AOE นะครับผมเห็นไหม <laughs> มันไม่ได้ตี full นะตอนแรกเมื่อกี้มันคือว่า full ใช่ไหมแต่พอมาดูอีกทีมันกลายเป็นตีลาย AOE เฉยเลย นี่แหละฮะ แล้วจากนั้นเนี่ยความกวนของมันอีกหนึ่งอย่างก็คือ ไอ้ตรง stack Hunter ของมันนี่แหละ ทุกคนดูนะ เดี๋ยวผมจะอัญเชิญมอนสักประมาณเลือดเริ่มต้นจากเลือด 1,000 ก่อน 1,000 นะครับผม ปึ้งนี่นะฮะปึ้มทุกคนเห็นสังเกตไหม EXP ไม่ได้นะครับผม นั่นก็เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนจัดการมอน นี่นะฮะ เอฟเฟกต์ Hunter ของซงจินอูเนี่ย มันจะทำงานก็ต่อเมื่อตัวของซงจินอูเองอ่ะเป็นคนจัดการมอน ถ้าเกิดลูกน้องที่มันอัญเชิญ summon มันเนี่ยโจมตีไปก่อนอ่ะ ตัวของซงจินอูเองมันก็ไม่ได้ตัวของ EXP จาก Hunter นี่แหละหนึ่งในความย้อนแย้งแล้วกลายเป็นตี Cycle AOE อ้าวสรุปก็คือซงจินอูมันตี random เหรอ เนี่ย <laughs> อ้าวเหรอซงจินอูมีความสามารถในการตี random ได้ด้วยเหรอเนี่ยอันนี้เพิ่งรู้นะครับผม ควรจะเขียนนะจาก Hunter กลายเป็น random ด้วยเดี๋ยวเราดูอีกทีนะครับผม ปึ้งเห็นไหมมันไม่ได้จัดการ EXP ก็ไม่ขึ้น ดูใหม่สิอันนี้เป็น Cycle AOE อยู่นะครับผมอ่ะลอง summon อีกสักรอบนึงปึ๊บ ปุ้มนี่ไม่ได้ผม EXP ไม่ขึ้นแล้วถ้าเกิด Assist ล่ะสมมติว่าเป็น Assist ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองเอามอนสักประมาณ เลือกแค่นี้แล้วกันอ่ะ นี่ครับผมปุ๊บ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 อันนี้มันเป็นคนจัดการได้นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม ผมจะลองแบบให้มันแบบติด assist จริงๆก่อน ให้แบบ โจมตีเสร็จไปปุ๊บอ่ะนี่นะครับผม ปุ๊บซอสโจมตีไปแล้วก่อนรอบนึงแล้วก็ผมจะปิดนะ อย่างเงี้ยผม อ่ะดูนะผมจะปิดไว้นะครับแล้วก็ให้ตัวอื่นโจมตีไปนะครับผม เอ้าโจมตีไม่ตุยอีกกำ พอเราไม่สั่งโจมตีโอจีตัว summon ก็ไม่ตีเหมือนกัน what <laughs> พอพี่ทรงแกไม่ตี summon ก็ไม่ตีด้วยครับผม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนี่ครับผมอ่ะดูนะ นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะรอมันออกจากวงไปก่อนนะ ปึ๊บนะครับผมเดี๋ยวรอมันตุยด้วยอย่างอื่นก่อนนะ อย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมครับผม มันตุยด้วยอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตัวมันตีนะครับถึงแม้มันจะช่วยทำ damage ไป EXP ก็ไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขแล้วก็คือมันต้องเป็นคนจัดการเท่านั้น แล้วทีนี้เนี่ยทุกคนยังจำกันได้ไหมว่า skill กดของโซจินอูอะ summon ของมันอะมันจะอัญเชิญมาตาม base พลังโจมตีของโซจินอูใช่ไหมคูณ 200% เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยโซจินอูมี damage อยู่ที่ 1,300,000 ทุกคนดู summon ออกมานะครับผม ปิง ทุกคนดู summon นะเลือด 4M อัปเกรดไปประมาณเกือบ 300,000 400,000 เพื่อ summon มอนเลือด 4M ทีนี้เนี่ยผมก็เลยจะหยิบตัวเปรียบเทียบมาอีกหนึ่งตัวแล้วผมนั่นก็คือตัวของเกโท เกโทนะครับผมเริ่มมาอาจจะยังไม่มีอะไรทีนี้ผมจะลอง อัพจนมันอัญเชิญ summon ของมันมาได้นะครับ ตรงนี้อย่างแรกก็อัญเชิญมาก่อนตรงอัปเกรด7นะครับผมก็อัญเชิญไอ้ตัวนี้มา มีระยะการโจมตีอยู่ที่180 cooldown การโจมตี6แล้วก็ damage อยู่ที่ 209,000 passive เป็น Justice นะครับผม ทีนี้ลองมาอัปเกรด9นะครับปื้มมันจะเชิญไดโนเสาร์ออกมา ไดโนเสาร์ไฟตัวนี้เนี่ย ทุกคนดูนะ passive Blue Flame ซึ่งมันเก่งกว่า Flame 2ครับผม damage 907,000ระยะ130 cooldown โจมตี10วิ อัพแค่เนี้ย คือดีกว่าโซจินอูหมดเลยอะ ตัวของมันหมดเลยอะ ทีนี้พอเราอัพเจ้าตัวของเกตโทเต็มนะครับผมแล้วเรากดทามาโมะไป ปุ๊บ ทีเนี้ยทุกคนดูตะขาบนะครับผมตะขาบเลือด 208,000ใช่ไหม มันเหมือนจะน้อยนะแต่ทุกคนดูนะเห็นไหมค่อยๆเพิ่มมาละ ค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆโดยที่ตัวของเกตโทเนี่ยมันจะเก็บเรื่อยๆครับผมจากการที่มันโจมตีมอน โดยที่มันไม่ต้องเป็นคนจัดการเองก็ได้ แค่ให้ลูกน้อง summon ของมันจัดการอ่ะมันก็ได้เหมือนกันนะผม อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง summon ต้นไม้ให้ดูนะปึ๊บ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 อย่างเงี้ย ทุกคนดูนะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะเดี๋ยวนะครับผม ไหวปะนี่ เดี๋ยวผมขอเอาไอดอลช่วย buff ละกันมันจะได้เพิ่ม damage นะฮะ ในการเคลียร์มอนเพื่อโชว์ให้ดูเนาะ นี่ครับผมเห็นไหม CE กลายเป็น8ตัดภาพไปที่โซจินอูเท่าเดิม เห็นไหมฮะ <laughs> อ่ะเอาใหม่เอาใหม่อีกสักรอบหนึ่ง ปึ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวผมจะปรับไปคูณ5นะครับผม ปรับไปคูณ5ก่อนนะปึ๊บอ่ะอย่างนี้ คูณ5ปึ๊บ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 เห็นไหมกลายเป็น12โซจินอูได้เท่าไหร่183แสดงว่าเมื่อกี้มันเป็นคนจัดการได้เห็นไหม ทุกคนดู แล้วผมความต่างของตัวละคร MR ที่ มันก็ ใครจะหยิบมาใช้อะแล้วข้อดีอีกอย่างใหญ่ๆของตัวเกตโฮเลยก็คือมี skill nuke มอนที่ถ้าเก็บ CE ไปเรื่อยๆก็กดอุซุมากิจบ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้อง รอซงจินอูมัน ได้รับการ buff ครับผม ให้จากตัวของ Hunter แรง S เนี่ยให้กลายเป็นจักรพรรดิเงาที่แท้จริง เพราะว่าในร่างนี้เนี่ยร่างที่มีไคเซลร่างที่มีอีกริดเบลุแล้วก็ตัวทรัคเนี่ย มันน่าจะอยู่ในช่วงที่มันเพิ่งจะจบหอคอยปะ น่าจะอยู่ในช่วงเพิ่งที่จบหอคอยมาแล้วได้ไอวิญญาณมังกรไคเซล จบเบลุไม่สิต้องอยู่ในช่วงหลังจบเบลุ มันยังไม่ได้ไปสู้กับจักรพรรดิเงาองค์เก่าแล้วก็กลายเป็นจักรพรรดิเงาที่แท้จริงเลยที่จะมีลูกน้องของจักรพรรดิเงาเองอะที่เป็นตัวที่เก่งที่สุดในบรรดา summon ของมันตัวนั้นอะ ยังไม่มีเลยเนี่ยเห็นไหม ก็ต้องรอกันต่อไปครับผมก็ภาวนาให้อัปเกรดนะผมมาเริ่มเล่น map นี้ก็เพราะซงจินอูอะแต่ถ้าเอาเรื่องโมเดลมันเท่นะครับผมเขาดูใส่ใจในการทำโมเดลมากทั้งตัวของไคเซลแล้วก็ตัวของอีกริดเบรุแล้วก็ตัวทรัคเนี่ยมันดูดีมากเลยครับผม โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการรีวิวซงจินอูจะเป็นตัวละครที่รีวิวนานที่สุดละเพราะว่า เป็นตัวอวยเนาะแล้วก็อยากให้เห็นความแตกต่างแล้วก็ประโยชน์ของมันที่มันไม่ค่อยได้ไม่มีประโยชน์เลยนั่นเองนะครับผมโอเคเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม